สวัสดีค่ะ มาอัปเดตราคาข้าวโพดเลี้ยงสัตว์ล่าสุดประจำวันที่ สิบหก พฤษภาคม สองพันห้าร้อยหกสิบหก นะคะ ขอบคุณข้อมูลจากกรมการค้าภายในค่ะ ก่อนจะไปรับชมรับฟัง ฝากพี่ๆน้องๆชาวไร่ข้าวโพดทุกท่านกดติดตามให้หน่อยจ้า ขอบพระคุณมากๆ ไปรับชมรับฟังข่าวกันเลย ข้าวโพดเลี้ยงสัตว์จังหวัดเพชรบูรณ์ผู้ค้าท้องถิ่น ข้าวโพดเมล็ดความชื้นไม่เกิน สามสิบเปอร์เซ็นต์ ราคาอยู่ที่ แปดบาทเก้าสิบห้าสตางค์ถึง เก้าบาทสี่สิบสตางค์ต่อกิโลกรัม ข้าวโพดเมล็ดความชื้นไม่เกิน สิบสี่จุดห้าเปอร์เซ็นต์ ราคาอยู่ที่ สิบเอ็ดบาทแปดสิบห้าสตางค์ถึง สิบสองบาทสี่สิบสตางค์ต่อกิโลกรัม ราคาโรงงานอาหารสัตว์ความชื้นไม่เกิน สิบสี่จุดห้าเปอร์เซ็นต์ ราคาอยู่ที่ สิบสองบาทแปดสิบห้าสตางค์ ถึง สิบสองบาทเก้าสิบห้าสตางค์ต่อกิโลกรัมค่ะ ยังไงก็สามารถที่จะคอมเมนต์พูดคุยแจ้งข่าว ราคาจังหวัดของท่านท้องถิ่นของท่านได้นะคะ พี่ๆน้องๆชาวไร่ข้าวโพดทุกท่าน สำหรับคลิปนี้แอดมินขอตัวลาไปก่อนเจอกันใหม่คลิปหน้าสวัสดีค่ะ